โอ้ ครับ ไม่เหนื่อยครับ พี่ฟ้า
ห้าสิบห้า
พี่ก็ว่างั้นแหละ ว่างั้นแหละ
ผมง่วงแต่น้องชายตื่นตื่น แอดฟาร์ม .s นับถือเลยคนนี้ห้าสิบห้า อีกสักอันไหม เพลงสั้นไปห้าสิบห้า
เขากลัวเขาโดนแบน ขาหนูอ่ะ
ไหน เอาอีกแย่อ้ายอ้ายทุกคน
ก่อนได้ไหม ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะพี่ พี่ชิด เวลาใช้ไม่ได้อ่ะบักเฉย เต้นจนชนะ
เดียวบวชให้นะครับ ฮิปโปเด้งดีมาก